อดีตแม่บ้านโต้ขวัญแจงกินข้าวจานเดียวกับหมาผะอืดผะอมรับไม่ได้ไม่จ่ายค่าแรงจากกรณีมีสาวออกมาแฉอ้างว่าดาราดังจ้างเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแทบไม่ได้พักนอนแค่1 ชั่วโมงแถมให้เอาจานที่คลุกข้าวหมามาใช้กินข้าวห้องน้ำก็ไม่ล้างทำงาน3 วันทนไม่ไหวลาออกค่าแรงก็ไม่ได้แถมบอกวีรกรรมยังมีอีกพูดไม่หมดโดยโลกโซเชียลโยงถึงนางเอกดังขวัญอุษามณีซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งออกมาโพสต์ประกาศรับสมัครคนไปเลี้ยงน้องหมาน้องแมว12 ตัวด้วยก่อนขวัญอุษามณีจะออกมาโต้กลับอดีตแม่บ้านว่าไม่เป็นความจริง โดยล่าสุดอดีตแม่บ้านดาราสาวขวัญอุษามณีเปิดใจในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่อง 3 ว่าตอนแรกที่ตกลงกันจะดูแลเฉพาะสุนัขเท่านั้น ส่วนงานบ้านไม่ต้องทำ แต่คุณแม่จะพูดอีกแบบ ถ้าสุนัขนอนก็ให้ช่วยทำงานบ้าน แต่ถ้าสุนัขตื่นก็อุ้มไว้ มืออีกมือก็ทำงานบ้านด้วยโดยยืนยันสุนัขของดาราสาวป่วยตั้งแต่ก่อนจะเข้าไปทำงานแล้ว ซึ่งตอนเข้าไปทำงานวันแรกพบสุนัขมีเลือดออกที่อวัยวะเพศ ตอนแรกคิดว่าสุนัขเป็นประจำเดือน จึงไปแจ้งคุณแม่ดาราสาวก่อนจะพาสุนัขไปหาหมอ และทราบว่าสุนัขขาดน้ำ หลังกลับจากหาหมอก็ให้น้ำสุนัขตลอด แต่ยังไม่ได้ให้ทุก5 นาที เพราะยังไม่ทราบ ส่วนที่ดาราสาวบอกว่าสาเหตุที่ไล่ออก เพราะทำสุนัขเกือบตายนั้น อดีตแม่บ้านดาราสาวชี้แจงว่าตนเพิ่งเข้าไปทำงานได้1 คืน สุนัขป่วยอยู่แล้วด้วย โดยหลังจากโดนไล่ออก อีกฝ่ายบอกจะออกค่ารถให้ แต่ค่าแรงเป็นช่วงทดลองงาน ยังไม่ได้ตกลงอะไร สำหรับประเด็นที่ให้กินข้าวจานเดียวกับสุนัขนั้น อดีตแม่บ้านดาราสาวเผยว่า ไม่ใช่ข้าวของหมา แต่เป็นจานที่ใช้คลุกข้าวสุนัขก่อนนำมาล้าง และตนก็ใช้จานนั้น หากเป็นสุนัขป่วยจะใช้จานนี้ และใช้วิธีป้อนด้วยช้อนสุนัข แต่ถ้าตัวอื่นจะมีชามตัวเอง แม้จะล้างจานแล้ว แต่ก็ยังเป็นชามเดียวกัน แม้จะเป็นคนรักหมา แต่ก็รู้สึกผะอืดผะอม และรับไม่ได้ เวลานอนก็ต้องนอนในห้องครัว ซึ่งจุดนั้นไว้สำหรับนั่งกินข้าว และมีที่นอนของน้องหมาอยู่แถวนั้น โดยต้องนอนเฝ้าหมาด้วย อดีตแม่บ้านดาราสาวกล่าว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ